ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ผม FC ชมเหรียญที่มีความสำคัญและเข้มขลังด้วยพระบารมีของทั้งสองพระองค์นะครับ และเป็นเหรียญสำคัญมากๆเหรียญนี้ ผมขออัญเชิญมาให้ชมนะครับ นั่นคือเหรียญจุฬาลงกรณ์สยามินทร์นะครับ 60 พรรษามหาราชินีนาถ 2536 จังหวัดพังงา ซึ่งเหรียญนี้ด้านหน้าประทับรูปเหมือนนะครับหรือพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในฉลองพระองค์ชุดสูทสากลนะครับ หรือฉลองพระองค์สากลนะครับ จารึกข้อความจุฬาลงกรณ์สยามินทร์ทรงประทับยืนนะครับ อยู่บนเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญ และมีลวดลายลายไทยและลายกนกอยู่ตามที่เห็นนะครับ พลิกไปด้านหลังเหรียญที่เป็นโฟกัสสำคัญ คือตราสกนะครับ หรือสัญลักษณ์สกของสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับ จารึกข้อความเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษามหาราชินีนาถ 2536 นะครับ พิธีเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์ ร.5 จังหวัดพังงานะครับ 2536 งดงามคมชัดเข้มขลังและเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้ๆ ที่จะสร้างด้วยโลหะทองแดงสวยมากๆนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ